สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาเจอกันใน อี พี ที่หนึ่งศูนย์เก้านะครับ รอบเย็นนะครับ ลองลงอีก อี พี หนึ่งนะ มียี่สิบรายการพระสวยๆนะครับได้มาใหม่ก็ลองดูเลย แป๊บนะขยับกล้อง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนี่ ก่อนจะเริ่มก็แอดไลน์เบอร์โทรนี้นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี้ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะ ทุกรายการองค์ละสองร้อยบาทมีเก็บปลายทางนะครับส่งฟรี เริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะ รายการที่หนึ่งเป็นพระปิดตานะครับ ผมดูเป็นใบลานนะแต่ไม่ทราบที่นะครับ ใบลานหรือคุกลักก็ไม่รู้นะครับนี่ คราบฝุ่นเต็มเลยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ รายการที่สอง ก็ปิดตานะครับ แต่นี่น่าจะเป็นสายตะวันออกนะ เพราะมันเป็นหลังแบบอย่างนี้นะครับ เนื้อก็คล้ายๆองค์แรกนะครับ คล้ายๆคุกลักนะ รายการที่สาม อันนี้ชลบุรีเลยนะครับเป็นพิมพ์ปิดตา นักกล้ามหลวงปู่ศรีนะครับ วัดอ่างศิลานะหลังยันกระบองไขว้นะครับอันนี้ เป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผง ปู่ศรีวัดอ่างศิลานะครับ รายการที่สี่ เป็นสมเด็จปกโพสวยๆเลยเนื้อเขียวปัดเลยนี่ หลังพระแม่ธรณีนะครับ ก็ต้องตีเป็นหลวงพ่อกวยนะครับแบบนี้แต่ผมไม่เคยเห็นเนื้อสีนี้นะสวยดี สีสวยมากเลย รายการที่ห้า ก็เป็นพระศิวลีนะครับเนื้อดำ มือผมจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะมือไม่ค่อยดีนะครับ นี่นะครับเป็นพระศิวลี ก็ต้องตีเป็นหลวงพ่อกวยนะ รายการที่หก เป็นพระสมเด็จนะครับเก่า ฝุ่นคลักเลย นี่นะครับตามสภาพเลยเป็นอะไรที่ไหนยังไงนี่ผมไม่รู้นะ ได้มาก็ไลค์ขายไป รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญกลมนะ หลวงพ่อเกษมนะครับเขมโกนะเป็นเหรียญผิวไฟนะครับทองแดงผิวไฟ หลังเป็นพระนเรศวรนะครับปี สามหกนะครับ นี่นะครับนครลำปางนะครับ เหรียญสวยๆเลยนะครับทุกรายการนี้สองร้อยนะ รายการที่แปด ก็เป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นเนื้อขาวนะ เจ้าของบอกพ่อกวยผมไม่มั่นใจนะครับเอาว่าผมไม่แน่ไม่แน่ใจดีกว่า ไม่รู้จริง รายการที่เก้า เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อไปนะ วัดกำแพงนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อไป รายการที่สิบ แปลเข้าไปอีก เป็นพระศิวลีหรือว่าเป็นอะไรผมไม่รู้นะครับขี่แพ้แต่เป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะ แต่มันเป็นแบบว่า งานผมว่าศิลปะเขาดีนะเอ๊ะเขามีเขียน เขียนว่าวัดถาวรธรรมยังเปานะครับแปลว่าอะไรผมไม่รู้นะ พออ่านออกนะครับนี่ แต่ศิลปะสวยงามเป็นพระศิวดี ศิวลี มีเขามีขี่แพะเนาะ นี่นะครับรายการที่สิบแปลกดีนะแปลกดี รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับ อยุธยาแน่นอน ขุนแผนเคลือบนะ น่าจะเป็นหลวงพ่ออั้นนะครับวัดพญารายการที่สิบสอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ มีคราบกุนะครับขึ้นเต็มเลยนี่ เป็นเนื้อผงนะมีคราบกุนะครับนี่ ใครดูเป็นก็ได้ไปนะ ผมก็เหมือนเดิมสองร้อย รายการที่สิบสามเป็นพระรูปหล่อผมไม่ทราบที่ไหนนะเขาเขียนนั่นแหละแต่ อ่านไม่ออก ค่อนข้างสึกนะครับ สภาพสึกเลย แต่ผมไม่รู้ที่ไหนนะ เป็นรูปหล่อองค์ไม่โตมาก รายการที่สิบสี่ เป็นลูกอมนะครับเนื้อแข็งเลยนะ แต่ส่องกล้องไปเหมือนเป็นเนื้อเทียนชัยแต่ทำไมแข็งจังไม่รู้นะครับ เป็นลูกอมเนื้อเทียนชัยนะ รายการที่สิบห้า เป็นพญาครุฑนะครับกระไหลทอง น่าจะเป็นหลวงพ่อเสงนะครับ เสงบางนานะปทุมธานี แต่เขาเลี่ยมวินเทจเลยนะเลี่ยมเก่านะครับเนี่ยกระไหลทอง รายการที่สิบหก เลี่ยมวินเทจเข้าไปอีก เลี่ยมโบราณเลยนะครับแต่เป็นพระสมเด็จออกคล้ายๆเนื้อว่านนะครับอันนี้ ไม่ทราบที่นะครับเป็นคล้ายๆเนื้อว่าน เนื้อผงยาอะไรประมาณนั้นนะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระปิดตานะครับ อันนี้น่าจะเป็นฤาษีลิงดำนะ พ่อฤาษีลิงดำแต่พระไม่ค่อยสวยนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มีคราบแป้งนวลๆนะ พระปิดตา รายการที่สิบแปด เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะนี่เนื้อหล่อทองเหลืองนะ ตัดช่อตะไบ นี่นะครับทองเงิน รายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญปกนะครับ แปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ วัดละหารไร่ระยองนะหลังยันห้า ผิวไฟแดงๆเลยนะครับนี่ แดงชัดเลย ปกแปดรอบนะครับ รายการที่ยี่สิบ เลี่ยมวินเทจเลยแต่ผมไม่รู้หลวงพ่อนะ นี่มี พระยศอยู่นี่หลวงพ่ออยู่ตรงกลางด้านขวามือเป็นไก่นะครับ ด้านหลังก็ฝังปลาตะเพียน ฝังตะกรุดฝังจีวร ผมไม่ทราบสำนักไม่ทราบที่นะครับ แต่เจ้าของเลี่ยมมาอย่างนี้เลยเลี่ยมเป็นสามห่วงนะ เจ้าของต้องรู้แน่เลย แต่ผมไม่รู้นะครับนี่ เลี่ยมเก่ามาก ก็เหมือนเดิมนะครับสองร้อยบาท สนใจขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับทุกรายการองค์ละสองร้อยบาทครับ